มาดูหลังพิทักษ์ภูเบศรนะครับ เมื่อเช้านี้ ไม่ได้สูงขนาดนี้ครับที่ผมมาถ่ายตอนเช้า ตอนนี้สูงขึ้น อีกเท่าตัว ประมาณเท่าครึ่ง ตอนนี้ขึ้นมาฟุตบาทแล้วครับ เมื่อเช้านี้ยังเห็นฟุตบาทอยู่นะครับ เทศบาลเอากระสอบมา นี่ก็สูง ดูล้อรถนะ มันสูงขึ้น คนก็เดินลุยน้ำแล้ว พยายามปิดถนนไม่ให้ไปนะครับ แต่มีคนมาส่งของนิดหน่อยตรงนี้ ครับ อันนี้ก็เป็น JNT Express นะครับ ก็ อันนี้สูงหน่อยครับ เดินไปดูเรื่อยๆนะครับ สูงครับ ซ้ายมือก็บ้านกับพี่ครับ น้ำท่วมห้ามผ่าน อันนี้ บ้านกับพี่ครับ ครับ สูงครับ นี่ โทษนะฮะ ก็สูงจากพื้นมาประมาณคืบครับณตอนนี้ คืบกว่าๆครับ ครับ ตอนนี้กระสอบทรายเขาใส่สูง กัน น้ำเข้าบ้านนะครับ ตอนนี้น้ำก็ขึ้นมา สูงเกือบฟุตครับแต่ยังไม่ถึงเหลือนิดนึง แต่ตอนนี้ประมาณฟุตหนึ่ง ข้างๆตรงนี้ฟุตหนึ่ง อ๋อมีรถ เขาย่างเขาย่าง ครับห้องน้ำห้องท่าเข้าได้ไหม โอเคไม่มีปัญหาเนาะ อันนี้เทศบาลมาให้เนาะ ให้กัน ครับขอบคุณมากๆครับ นี่ก็ประมาณฟุตนึงนะครับที่เท้าผมนะ ขอบริม เป็นไง ไหวไหมไหวดีครับ ไหวอยู่เนาะ <laughs> ไหว ไหว ไหวก็ต้องหาศาลใหญ่กว่านี้เนาะ
เขานี่เลยค่ะ
นี่ครับโอเคเราก็มานั่งคุยกับญาติพี่น้องชาวบ้านครับอยู่บ้านนี่ก็ แต่ก็ส้วมมีปัญหาสูงนิดนึงแต่ตอนนี้ก็ ก็
พอกลับได้
พอก็ได้ แต่ข่าวว่าน้ำกำลังไหลไปพิมายคงไม่มากกว่านี้มั้งเนาะ
แต่ด้านหลังนี่
รถนี่มันจะเพิ่มไหมอาจารย์
อะไรนะ
มันจะมีเพิ่มไหมเนี่ย
เห็นก็บอกว่าวันนี้ก็ปล่อยนะ
วันนี้นี่ดูท่าประตูอ่ะ
ครับวันนี้ก็ปล่อยเห็นข่าว
ยังไม่มายังไม่ถึงยังไม่ถึง
ยังไม่ถึงน้องน้ำตอนนี้น้องน้ำอยู่พักอยู่แถวรอบๆบ้าน
อีก
น้ำยังไม่ถึงน้ำยังมา
เมื่อเช้า
ครับ
ไม่ถึง
อีกสัก ถ้ามาก็มาพรุ่งนี้
เพราะว่าวันนี้พรุ่งนี้เนี่ยวันพรุ่งนี้มาลืน
ครับ
พี่ลงคลิปแบบพี่ลงคลิปแบบมาเที่ยวแบบมาหาใกล้เครียดนะน้องน้ำตอนนี้น้องน้ำรอที่บันไดบ้านข้างหน้าแล้ว
<laughs> อันนี้ก็เดินไปดู เรื่อยๆครับเดินก็คุยกับเพื่อนบ้านครับ แต่อันนี้บ้านหลังนี้สูงเลยยก เอาไปได้ไปได้ไปได้ มอเตอร์ไซค์ไปได้แล้ว ตรงกลางอาจจะต่ำเอ้ย ไม่ต่ำมากครับ ครับก็เดินไปดู เดินให้สุดซอย <laughs> แต่นี่ มุมศรีธานีครับลองดู สูงกว่ามาเช่าประมาณ 2-3 เท่านะ ไม่ใช่เท่าเดียวนะ 2-3 เท่าเลยนะครับ นี่ร้านก๋วยเตี๋ยวก็ กัน อันนี้มันไม่ น้ำ นี่ครับ ท่วมหมดแล้วครับ ครับ แต่ได้ข่าวกำลังจะปล่อยในวันที่ 29อยู่แถวสีคิ้วหรือมั้งครับ คอยดูพรุ่งนี้นะครับจะขนาดไหนพรุ่งนี้ นะครับ ครับ ตอนนี้รถก็กักอยู่ตรงนั้นไปไม่ได้ ของบัตรใหม่ โอเคอยู่เนาะรถ มีปัญหาไหม ไม่มีเนาะ ครับอันนี้ มอเตอร์ไซค์ก็มา ก็กักไว้นะครับ อ้าวนักเรียน <laughs> โอเคครับก็อย่าผ่านมาข้างหลังนะครับ รถใหญ่เลยครับปิดทางหมดแล้วครับ เอาไอ้ได้เอาเชือกกัน นะครับ โอเคครับมารีวิว ดูสถานการณ์น้ำณวันนี้ครับวันที่ 29 ตุลาประมาณ 17:20 น.ครับสวัสดีครับ